สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว Twitter แล้วก็ชาว YouTube นะคะ วันนี้ก็มาพบกับครัวกลีบทองนะคะ ก็วันนี้ครัวกลีบทองขอนำเสนอ แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่เห็นนะคะคือมีหน่อไม้ดองค่ะ เป็นตัวหลักเลยนะคะ หน่อไม้ดองเนี่ยเมื่อมาซื้อมาแล้วเนี่ยควรจะไปล้างน้ำสะอาดสัก 2-3 น้ำนะคะ เพื่อให้ความเปรี้ยวแล้วก็มันแบบหายลงไปบ้างนะคะ ต่อไปก็เป็นปลาค่ะ อันนี้เราจะสามารถใช้ปลาอะไรก็ได้แต่พี่วาโรซื้อปลาอันนี้มา มันเป็นปลาอะไรไม่รู้ซื้อจากซูเปอร์ชีฟเนาะ แต่เป็นปลาทะเลแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็ มะขามเปียกค่ะนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะนะคะ มะนาวนี้ใส่ทั้งมะขามเปียกใส่ทั้งมะนาว เพราะว่ามะนาวเนี่ยพอบีบปุ๊บมันเพิ่มความหอมไงนะ คุณยายบอกมา แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดพี่ชอบใส่เยอะๆมันหอม และอันนี้ก็คือพริกแกงส้มที่ตำพร้อมกับปลาป่นเพื่อทำให้น้ำเข้มข้นนะโอเคนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันช่วงตั้งน้ำเลยก่อนอื่นเราต้องตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดพอเดือดเราค่อยใส่พริกแกงลงไปโอเคเดี๋ยวไปเจอกันช่วงน้ำเดือดแล้วนะคะ ค่ะหลังจากน้ำเดือดแล้วเนาะก็เตรียมตัวที่จะทำแกงส้มเนาะสิ่งแรกเลยคือต้องเอา เครื่องแกงส้มกับปลาที่เรา ตำให้เข้ากันเนี่ย ไปใส่ในหม้อเลยค่ะ ก็อันนี้ทำเองนะคะถ่ายเองแสดงเองค่ะนะคะโอเคเริ่มกันเลย ก็เอาพริกแกงส้มใส่ไปที่น้ำเดือดๆนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนค่ะ พอนั้นเสร็จปุ๊บก็ใส่น้ำปลาไปเลยค่ะ เอาใส่ตอนเดือดๆนะคะมันจะได้ไม่เหม็นคาว คนอีกหน่อยค่ะ เนาะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดจัดๆปุ๊บเราก็ใส่ปลากันค่ะ ค่ะก็ใส่มะขามเปียกไปเลยนะคะ คือพี่จะปรุงรสก่อนที่จะใส่ปลาแล้วก็ใส่หน่อไม้นะคะ เพื่อปลาไม่ให้แหลกเพราะหน่อไม้เนี่ยมันสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ใส่ไปเลยค่ะมะขามเปียกเนาะ เอาตัวใส่มะขามเปียกค่ะแล้วก็ พอใส่มะขามเปียกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่หน่อไม้ดองไปเลยค่ะนะคะ ใส่หน่อไม้ปลาเราใส่ที่หลังสุดนะคะสำหรับปลาใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ มะนาวนี้เราจะใส่ทีหลังสุดนะคะรอให้น้ำหน่อไม้เนี่ยมันออกสักนิดหนึ่งจะได้รู้ว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะคะวันนี้ที่ใส่หน่อไม้เยอะคือเราจะแบ่งไปให้ป้าจอยด้วยค่ะป้าจอยเธอบอกเธออยากกินแค่แกงหน่อไม้นะคะอยากกินหน่อไม้ก็เลยเดี๋ยวจะแบ่งแกงส้มให้ป้าจอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ลืมไปค่ะว่าต้องใส่น้ำตาลสักนิดนึงเพื่อตัดแบบว่าให้กลมกล่อมเนาะใช้น้ำตาลปี๊บและสุดนะคะก็ภาพเพิ่มหรือว่าจังหวะอาจจะไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยเพราะว่าถ่ายเองเนาะไม่มีตากล้องเนาะก็แต่ยังไงก็ทำฝีมือตั้งใจทำให้ FC โดยตรงค่ะ นะคะ ละลายก่อนเนาะละลาย ขอบอกว่าอยู่ตรงนี้นะคะกลิ่นแตกมากหอมมากน้ำลายไหลเลยเขาบอกตรงๆเลยนะ แต่หน่อไม้กินมากก็ไม่ดีนะคะแต่นานๆกินทีเนาะแก้กระสายอยากกินก็ต้องทำอ่ะ ไม่ได้กินบ่อยไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวพอน้ำเดือดจะจัดเราใส่ปลาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำแกงส้มเดือดจัดแล้วนะคะแล้วก็ปรุงรสได้ตามที่เราต้องการและเหลือขาดความเปรี้ยวสักนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราเติมหลังมะนาวตอนมะนาวไปตอนจบค่ะ พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็เอาปลาใส่เลยค่ะใส่ตอนน้ำเดือดนะคะปลาได้ไม่คาวอันนี้เราก็ต้องคนน้อยลงแล้วเพราะเดี๋ยวปลาแหลกเนาะ ใส่ปลาลงไป นะใส่ปลาลงไป ค่อยๆใส่เนาะ ได้ไม่แหลก ใส่ ใส่ปลาลงไปเนาะ เอาใช้มือเลยแล้วกันเนาะใส่ปลาลงไปจ้ะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเน้นกินปลาเนาะ ถ้าเป็นปลาเซียวแบบปลาเซียวแบบบ้านที่ระยองนะเชื่อไหมว่าต้องอร่อยกว่านี้เนาะ แต่ที่นี่ไม่มีหายาก เราก็กดค่ะ กดแค่กดนะคะไม่ต้องคนให้มันกดตัวปลาไป สักพักปลาก็สุกแล้วก็จะเสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่มะนาวก็เสร็จแล้วค่ะ และพอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ดับแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมะนาวได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราปิดแก๊สแล้วใช่ไหมคะเราก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะแต่ไม่ต้องบีบเยอะนะให้ดูก่อนเดี๋ยวบีบมากไปมันจะเปรี้ยวมากไป คุณยายบอกว่ามันจะหอมค่ะถ้าแกงส้มปลาหน่อไม้เนี่ยใส่ มะนาวไปสักนิดนึงจะหอมมาก คนเบาๆนะคะไม่ต้องคนแรง เดี๋ยวปลาแหลก หอมมากค่ะหอมมากเห็นไหมควันฟุ้งเลย เป็นอันเสร็จค่ะแกงส้มปลาแกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวไปเจอกันช่วงชวนชิมเลยค่ะสวัสดีค่ะ